สวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาสอนเทคนิคการพ่นสีโครงเหล็กนะครับ อุปกรณ์จะมีสีน้ำมันนะครับฝาพ่นสีนะครับทินเนอร์นะครับ ครับผมทินเนอร์เก่านะครับมาตัดฝาออกนะครับเพื่อผสมสีนะครับหน้ากากนะครับของปูนพ่นสีนะครับแล้วก็แว่นตานะครับใส่ถุงมือนะครับสีน้ำมันนะครับใส่กับเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะนะครับ นี่ครับผสมทินเนอร์ เอ นะครับ สาม เอ ครับถ้าเป็นเกรดสอง เอ ก็จะเป็นพวกล้างเครื่องมือทั่วไปครับมันก็ใส่ลงไปเลยครับมันก็จะมีส่วนผสมของ ทินเนอร์อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับลองกดเบิ่งครับ เอามาพ่นสีโครงเหล็กลงกัน ครับเสร็จแล้วนะครับพ่นสีโครงเหล็กนะครับสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ